การละครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งรู้สึกท้อแท้กับชีวิต เขาพยายามทำงานหนักแต่ก็ยังไม่สำเร็จอย่างที่หวังจนวันหนึ่ง เขาเดินไปเจอชายชราที่กำลังรดน้ำต้นไผ่อยู่ ชายหนุ่มถามด้วยความสงสัย ท่านรดน้ำต้นไผ่มานานแค่ไหนแล้ว ชายชราตอบว่า5 ปีแล้ว แต่เจ้ารู้หรือไม่ตลอด5 ปีนี้ มันยังไม่สูงขึ้นเลยแม้แต่นิ้วเดียว ชายหนุ่มประหลาดใจ ถ้าอย่างนั้นทำไมท่านยังไม่หยุดรดน้ำล่ะ ยังไงมันก็ไม่โตอยู่ดี ชายชรายิ้มบางๆแล้วพูดว่า เพราะตลอด5 ปีนี้ไผ่ไม่ได้ใช้เวลาเพื่อให้เราเห็นมันเติบโตเหนือดิน แต่มันใช้เวลาสร้างรากลึกลงไปใต้ดิน จนเมื่อถึงวันที่พร้อมมันจะสูงขึ้นได้หลายเมตร ในเวลาไม่นาน และไม่มีลมพายุใดทำให้มันล้มง่ายๆ ชายหนุ่มเงียบไปนานก่อนจะก้มมองพื้นดินที่มีต้นไผ่เล็กๆโผล่อยู่ ในใจเขาเริ่มเข้าใจว่า บางครั้งความพยายามที่เรายังไม่เห็นผล ไม่ได้แปลว่ามันสูญเปล่ามันอาจเป็นเพียงช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังสร้าง รากฐาน ให้มั่นคงอยู่ก็ได้